ได้ไปลองใช้หูฟังรุ่นนี้มานะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ กับ earfun Air Pro สี่ ครับผม ครับ ขอต้อนรับสู่ tonixtv อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะว่าไปใช้หูฟังรุ่นนี้มาแล้วเป็นยังไงบ้างนะกับเจ้า earfun Air Pro สี่ นะครับ อันนี้เป็นหูฟังรุ่นใหม่นะ ก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะว่าใช้ทั้งวิ่งแล้วใช้ทั้งชีวิตประจำวันแล้วใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผม แต่ก่อนอื่นนะทุกคนสามารถร่วมตอบคำถามในคลิปได้เหมือนเดิมนะครับ โดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามเนี่ยมีโอกาสจะได้รับ กล่องรองเท้าจาก Keep in Box นะครับ เป็นกล่องรองเท้าทำจากพลาสติกคุณภาพดีนะ มีรูระบายอากาศได้นะครับ แล้วก็จะสามารถตั้งเป็นชั้นๆได้นะ ก็ร่วมตอบคำถามเข้ามาได้นะครับ หรือถ้าใครสนใจอยากจะซื้อก็สามารถติดต่อตาม ไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่ตามหน้าจอได้เลยนะครับผม อ่า วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะว่าหูฟังรุ่นนี้ ไม่แพงด้วยนะ แล้วใช้แล้วเป็นยังไงบ้างครับผม ถึงสเปคคร่าวๆของเจ้าหูฟัง earfun Air Pro สี่ นี้นะครับ ผมไปดูสเปคจาก Shopee มานะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะฝากลิงก์ของหูฟังอันนี้เอาไว้ให้นะครับ ในสเปคเนี่ยเขาบอกว่าหูฟังรุ่นนี้เป็น หูฟังที่มีชิปใหม่นะ ชิปชื่อว่า คิว ซี ซี เก้าศูนย์สามหนึ่ง นะครับ ก็จะน่าจะเป็นชิปที่ประมวลผลเรื่องของการต่อกับมือถือเราได้รวดเร็ว แล้วก็การส่งสัญญาณเสียงได้ดีนะครับ ไมโครโฟนในหูฟังมีทั้ง หก ตัวนะครับ ข้างละ สาม ตัวเลย ใช้ได้นานถึง ห้าสิบสอง ชั่วโมง มีเทคโนโลยีในการจับว่าหูฟังนี้อยู่ในหูหรือเปล่า ถ้าถอดหูฟังออก เพลงจะดับนะครับ อ่าเวลาแกะกล่องออกมานะครับ กล่องเขาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ แกะออกมาแล้วเนี่ยในกล่องเนี่ยก็จะมีคู่มือในการใช้นะครับ แล้วก็จะมียางนะครับที่ติดมีไซส์ขนาดต่างๆของหูเรานะครับ มีเพิ่มเติมให้อีกประมาณสี่ไซส์นะ ประมาณนี้ นะ ก็จะประมาณนี้ก็จะเลือกใส่ตามขนาดของรูหู ของเราได้นะครับ ก็มีทั้งหมด สี่ ไซส์นะ แล้วก็จะมีสายชาร์จ ยู เอส บี ซี นะครับ ราคาเนี่ย ราคาเขาอย่างสีขาวเนี่ย พัน พันเก้าไม่ถึง สองพัน นะ และสีดำที่อยู่ดูใน Shopee เนี่ย ประมาณ พันเจ็ดร้อย หรือ พันห้าร้อย เองนะ ก่อนหน้านี้ผมเคยมี earfun อยู่รุ่นหนึ่งแล้วนะครับ เข้าใจว่าเป็นหูฟังที่ค่อนข้างราคาไม่แพงแล้วก็คุณภาพดีนะ เปิดขึ้นมาเนี่ย นี่มีไฟด้วยนะ มีไฟก็สำหรับคนที่ เอ่อใส่กลางคืนได้ด้วยนะ เวลาผมอยู่ในรถเนี่ยก็จะเห็นเลยเอออ่ะคือหูฟังอันนี้ข้างซ้ายข้างขวานะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก็คือจะเป็นตัวสีขาวๆ อย่างที่บอกนะเขาจะมีสองสีนะ อันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะ แต่สีขาวดันแพงกว่าสีดำนะครับ แต่สีขาวสวยดีนะครับ สำหรับคนที่ชอบหูฟังสีขาวอยู่แล้วเนี่ย ก็จะแพงกว่าหน่อยนึงนะ ตรงนี้ก็จะเป็น โลโก้ อันนี้เห็นไหมเอ่ย โลโก้ earfun อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดที่เอาไว้แตะเซ็นเซอร์ต่างๆนะ ทั้งหยุดเพลง เพิ่ม volume เพลง เปลี่ยนโหมดเป็น Ambient Mode Noise Cancelling นะครับ เวลาเราประชุมนะ ก็สามารถกด Noise Cancelling ได้ก็คือตัดเสียงรอบข้างได้เลยนะ ก็ถือว่าฟังก์ชันนี้จัดเต็มมากกับหูฟังระดับไม่ถึง สองพัน บาทนะครับ เป็น In Ear นะ จริงๆแล้วผมอะส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ค่อยชอบหูฟัง In Ear เท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็ลองดูอีกสักตั้งหนึ่งว่า In Ear แล้วเป็นยังไงบ้าง เพราะปกติแล้วเวลาเราใส่ In Ear แล้วรู้สึกหูมันไม่ได้ยินอะไรรอบข้างเลย แต่วันนี้เนี่ยเจ้า earfun Air Pro เนี่ยเขาจะมีผมจำได้ว่าเขาจะมีฟังก์ชันแบบ Ambient Mode นะครับ Ambient Mode เวลาเราแตะ ค้างไว้เนี่ย มันจะเปลี่ยนโหมดในการได้ยินของเราในรอบข้างนะครับ จะทำให้เวลาเราใส่ เข้าไปแล้วตอนไม่มีเพลงหรือไม่มีเสียงอื่นเนี่ยยังสามารถได้ยินเสียงจากภายนอกได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าปลอดภัยในการใส่ไปข้างนอกเวลาวิ่งนะ แต่ผมปกติเวลาวิ่งเนี่ยผมจะใส่ข้างเดียว ถ้าเป็นหูฟัง in ear เนี่ยก็จะใส่ข้างเดียวแล้วเปิด ambient mode ไว้นะครับ ก็จะได้ยินทั้งเสียงฝั่งข้างนึง แล้วก็ได้ยินเสียงของเพลง และยังได้ยินเสียง ambient mode ที่เป็นเสียงรอบข้างของตัว สิ่งแวดล้อมด้านนอกด้วยนะครับผม เปิดฝาปุ๊บเนี่ย ปึ้งออกมาเนี่ยถ้าเราเคย pair กับ มือถือไว้นะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะแป๊บนึงมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นี่แอปพลิเคชันเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะ มันก็จะเด้ง detect ตัวไอ้ หูฟังเราเลยนะครับ แล้วถ้าในรถเนี่ยในรถผมก็จะไปเปิดไอ้นี่อยู่ในรถเหมือนกัน หน้าจอในรถเนี่ยมันก็ขึ้นโชว์ที่เป็นรูปหูฟังอันนี้เหมือนกันนะครับ แสดงว่าชิปประมวลผลมันเร็วมากนะ เวลาเปิดปุ๊บมันต่อปั๊บเลยนะครับ การใช้งานคร่าวๆนะ ผมได้ลองใช้แล้วเคยอย่างที่บอกเคยใช้ earfun มาแล้ว ครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เลยเดาไม่ยากนะ เวลาจะเปลี่ยนโหมดเป็น Ambient Mode นะ ก็จะประมาณนี้ ผมก็จะแตะ แตะหนึ่งครั้ง อันเนี้ยก็คือจะได้ยินเสียงรอบข้างเลยถึงแม้เราจะใส่สองหูนะครับ อันนี้สำหรับคนที่อยู่ในออฟฟิศแล้วก็อยากได้ยินเสียงดีๆนะ แต่ยังได้ยินเสียงรอบข้างอยู่ อันนี้ก็ใช้ Ambient Mode ได้นะครับผม ส่วนของฟังก์ชันในการหยุดเพลงเปิดเพลงเนี่ยก็กดสองครั้งตึกๆนะครับ กดสองครั้งเพลงก็จะเปิดเพลงก็จะหยุดนะครับ อันนี้ค่อนข้างง่าย และยังมีฟังก์ชัน Control Volume เสียงนะครับ ก็คือแตะข้างซ้ายมั้ง ถ้าแตะข้างซ้ายเนี่ยมันจะลดเสียงนะครับ แตะข้างขวาจะเพิ่มเสียงนะ ก็ถือว่าสะดวกนะเวลาเราไม่ต้องมาแตะมือถือนะครับ ก็ถือว่าใช้ Control เสียงผ่านทางการแตะหูได้เลยนะ แล้วก็ฟังก์ชันในการเลื่อนเพลงก็น่าจะแตะที่สามครั้งนะ เดี๋ยวนี้ <laughs> เดี๋ยวผมจะแปะวิธีการใช้งานของหูฟังรุ่นนี้เอาไว้ให้นะครับผม หูฟังแบบ in-ear เนี่ยเขาขับแรงเสียงได้ดีอยู่แล้วเต็มรูปแบบอยู่แล้วนะครับ แต่อย่างที่บอกนะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบหูฟังแบบ in-ear เท่าไหร่ เพราะว่าเวลาเราไม่ได้ฟังเพลงเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันมีอะไรติดอยู่ที่หูแล้วไม่ค่อยได้ยินฝั่งนี้นะครับ แต่อย่างที่บอกตอนนี้หูฟัง in-ear แบบนี้เขามี ambient mode แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโล่งหูขึ้นนะ เพราะฉะนั้นระดับเสียงที่หูฟังรุ่นนี้ขับออกมาได้นะ ผมรู้สึกว่าค่อนข้างครบทุกย่านเสียงนะ เสียงแหลมไม่แหลมบาดหู เสียงกลางคมชัดดี เสียงเบสแน่นตึบแน่นอนอยู่แล้วกับหูฟัง in-ear แบบนี้นะครับ ถือว่าเรื่องของคุณภาพเสียงหูฟังแบบนี้โอเคนะ ผมเป็นคนที่ทำเรื่องเพลงอยู่แล้วเนี่ยก็จะค่อนข้างอชอบในระบบเสียงที่ค่อนข้างกลมกล่อมแบบนี้นะ ทั้งย่านเสียงกลางเสียงแหลมเสียงเบสที่ครบถ้วนนะ หูฟังในราคาไม่ถึง สองพัน บาทแล้วได้คุณภาพขนาดนี้ผมว่าโอเคนะครับผม ในส่วนของแอปพลิเคชันของ earfun นะครับ ก็เมื่อกี้ได้โหลดมาแล้วนะ ก็เลยลอง pair กับเจ้า หูฟังดูนะ พอเราโหลดเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็เปิดบลูทูธทิ้งไว้แล้วเขาก็จะให้ pair กับเจ้าหูฟังเรานะ กด pair เนี่ยก็จะ add หูฟังเราเข้าไปอยู่ในระบบเขาโดยอัตโนมัตินะ แล้วเขาก็จะให้อัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับว่าตอนนี้เฟิร์มแวร์เขาอัปเดตไปเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดสามจุดสาม แล้วนะ ก็น่าจะพัฒนาของตัวเฟิร์มแวร์เขาเรื่องของสัญญาณกับเรื่องของ Support Bluetooth Code Format นี้ก็จะเห็นเรื่องของ detail ของหูฟังรุ่นนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ ในหูฟังทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ในตัวเคสเขานะครับ ก็จะอย่างนี้แล้วก็ยังใช้ไม่ค่อยเป็นนะ นะ Equalizer เนี่ยก็สามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยนะครับ ก็คือจะมีพวก Bass Boost นะครับ มีหลายหลาย preset นะ ก็คือ boost เสียงแหลม boost เสียงเบสได้นะครับ แล้วก็จะมี สามารถ save เป็น preset ของตัวเราเองได้ด้วยนะ ก็ถือว่าลูกเล่นกับหูฟังระดับไม่ถึง สองพัน ทำได้ขนาดนี้ ผมก็ถือว่าโอเคนะครับผม อ่าก็ประมาณนี้นะครับกับหูฟังแบบนี้แบบมีไฟด้วยนะ แล้วก็คุณภาพเสียงดีถึงขั้นดีมากนะของตัวนี้นะครับ earfun Air Pro สี่ นะครับ ก็อย่างที่บอกนะ มีทั้งสีขาวและสีดำนะ สีขาวแพงกว่านิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นหูฟังที่สามารถใช้ได้ทั้งเอาไปวิ่งได้นะครับ แล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ไม่ว่าจะเป็นใช้ขับรถ ใช้ประชุมใช้ทำงานได้นะครับ เพราะว่ามีทั้งโหมดที่เป็น Ambient นะ ผมใช้บ่อยมากนะ Ambient Mode หรือ Ambient Sound เนี่ย เพราะว่าเรายังได้ยินเสียงรอบข้างอยู่นะครับ แต่ย้ำนะเวลาผมออกไปวิ่งเนี่ย กับหูฟังรุ่นนี้เนี่ยผมจะใช้อยู่ข้างเดียว ไม่ค่อยชินกับการใส่อยู่สองข้างนะครับ จะใส่อยู่ข้างเดียวแล้วก็เปิด Ambient Sound ไว้เพื่อที่จะได้ยินเสียงรอบข้างด้วยนะครับ เพราะว่า คุณภาพเสียงแบบที่เป็น in-ear แบบนี้เขาขับเสียงเบสได้แน่นมากๆนะ แล้วก็เรื่องของคุณภาพเสียงของหูฟังแบบนี้เนี่ย จะได้อรรถรสในการฟังเพลงเต็มที่นะครับถือว่าโอเคนะกับหูฟังรุ่นนี้นะครับ earfun Air Pro สี่ นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฝากลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะ แล้วเดี๋ยวจะพยายามจะแปะวิธีการใช้ของหูฟังรุ่นนี้เอาไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็นการ control เสียง control เพลง หรือว่าการเปลี่ยนโหมด noise cancelling การทำตัว ambient sound ต่างๆนะครับ ฟังก์ชันเต็มไปหมดเลยนะ ดียังไงเดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ให้นะครับผมสำหรับคนที่สนใจก็ไปกดลิงก์ดูได้ด้านล่างนะครับผมมาถึงคำถามของคลิปนี้นะครับคำถามของคลิปนี้มีอยู่ว่าตอนเวลาไปวิ่งหรือไปทำงานเนี่ยปกติแล้วใช้หูฟังประเภทไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น in ear open ear หรือว่า earbud นะครับยังไงตอบคำถามเข้ามาได้นะครับโดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามเนี่ย เราไม่ได้ให้หูฟังนะ <laughs> เราให้กล่องรองเท้าจาก Keep in Box นะครับ เป็นกล่องรองเท้าทำจากพลาสติกคุณภาพดี คนที่ร่วมตอบคำถามเข้ามาหรือคอมเมนต์เข้ามาในคลิปนี้เนี่ย ก็จะมีโอกาสได้รับ หนึ่ง กล่องนะครับ แรนดอมนะครับผมอ่ายังไงร่วมตอบคำถามเข้ามาได้นะว่าหูฟังที่ใช้อยู่ทั้งเวลาวิ่งออกกำลังกาย แล้วก็เวลาทำงานเนี่ยใช้หูฟังประเภทไหนอยู่นะครับผมอ่าอย่างนั้นตอบคำถามเข้ามาได้ เดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวจะมีภาพประกอบกับหูฟังรุ่นนี้นะ พร้อมกับเพลงนะครับ ยังไงไปฟังเพลงต่อได้นะ อย่างนั้นประมาณนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่อง tonixtv เอาไว้ด้วย เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ